วุ้นกะทิหน้าตาหลากหลายแถมอร่อยเหาะ อวดเมนูยั่วน้ำลาย พร้อมโชว์วิธีการทำแบบเหนือเหนือ จะเป๊ะจะเหมือนอาหารคาวขนาดไหนติดตามกันได้ในฟังรู้ดูว้าว
เอ๊ น่าจะเป็นแถวนี้นะ ก็แถวแถวนี้นี่นะ สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมตูนวรัตน์ครับ นี่คือรายการฟังรู้ดูว้าวเช่นเคยทาง ETV ครับผม วันนี้เนี่ยผมก็ลองตามหาร้านวุ้นเจ้าดังร้านเด็ด ที่บอกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า รสชาติอร่อย รูปร่างสวยงาม อยู่แถวบางแวกนี่เองนะฮะ อันนี้เดินดูแมปแผนที่อยู่ใกล้และอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวเดินหาอีกสักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวถามทางพี่คนนี้นิดนึงว่าใช่ร้านนี้ป่ะนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ใช่ร้านวุ้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับร้านวุ้นน้ำใจครับ
อ้าวมีป้ายอยู่ปะโท
ครับ
จะฉกตาอยู่แล้ว
อปะโทพี่ตูน ที่หาไม่เจอตั้งนานเนี่ยเพราะไม่ได้มองป้ายร้านหรือเปล่าคะ โชคดียังมีแต้มบุญ ถามทางถูกคนเลยเจอพี่เนตรเจ้าของร้านพอดีเลย
แล้วเจอแล้วครับร้านวุ้นน้ำใจพี่เนตร
ครับอันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้คุณตูนจากฟังรู้ดูว้าวใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผมรู้จักด้วย
ที่รอรอ
โอ้โหหล่อจริงๆฮะ ไม่ถ่อมตัวเลยนะฮะ
ครับ
พี่เนตรได้เจอแล้ววุ้นน้ำใจที่เขาบอกขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ครับ
รูปร่างต่างๆ นานารสชาติสีสันสวยงาม
ครับ
อยากเห็นของจริงแล้ว
ได้เดี๋ยวเชิญข้างในกันดีกว่าครับ
อ่า
ได้เดี๋ยวไปรอข้างในดีกว่าครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
งั้นทีมงานตามมาเลยฮะ
ถ้าหิวก็ทานอะไรรองท้องกันนะครับเตรียมมาให้
โอ้โหมีเตรียมไว้ให้ด้วยขอบพระคุณมากครับงั้นไม่เกรงใจนะฮะโอ้โหมีข้าวเหนียวหมูปิ้งเตรียมไว้ให้ด้วย
ครับผม ครับ ได้ครับ
กำลังหิวเลยครับ ขอสักไม้หนึ่ง เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่หมูปิ้งนี่พี่เนตร
ครับ
นี่มันไม่ใช่หมูปิ้งนี่
อันนี้เป็นวุ้นกะทิครับ
เออ เหมือนเลยอะ
ครับ
โห นี่คือ product สินค้าของทางร้าน
ใช่ครับ
โหเราได้ข่าวมาเห็นในเพจว่าว่าเหมือน แต่ไม่นึกว่าจะเหมือนขนาดนี้คุณผู้ชมดู นี่มันหมูปิ้งนมสดชัด แต่นี่คือวุ้นกะทิมะพร้าวนะฮะ
ใช่ครับ
รสชาติคือวุ้นเลยแต่หน้าตาเหมือนมาก โอ้แบบนี้ต้องถามถึงที่มาที่ไปสักเล็กน้อยครับ
ก็ที่มาที่ไปเมื่อก่อนเราเคยขายน้ำสมุนไพร
น้ำสมุนไพร
ใช่ แล้วก็พอดีคู่แข่งมันเยอะ
ครับ อืม
เราก็เลยมองว่าอะไรที่มันจะขายควบคู่กับน้ำสมุนไพรได้
ครับ
เราก็เลยมองไปถึงพวกวุ้นที่มันเป็นของว่าง
อ๋อ
ทานคู่กัน
ทานเล่นเล่น
ใช่ครับ แล้วก็ก็เลยจริงๆตอนแรกทำเป็นวุ้นถ้วยตะไลเล็กๆมีหน้ามีฝอยทองมีอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่พอดีแฟนคนที่ทำวุ้นตัวเนี้ยอ่าเขาไปเจอพวกแม่พิมพ์น่องไก่
อ่ะ ครับ น่องไก่
ใช่ ก็เลยมีไอเดียว่าน่องไก่เนี่ยสมมุติว่าเรามาทำวุ้นขาวๆมันก็ไม่น่าทาน
อ๋อ มันก็จะแค่ได้รูปร่างเฉยๆ แต่สีไม่เหมือน
ใช่ ใช่ ก็เลยเอามาใส่สีอะไรกันว่ากันไปให้มันเหมือนน่องไก่จริง คราวนี้น่องไก่จริงๆมันก็ไม่ยังไม่น่าทานอีก
อืม
ก็เลยนึกว่าเป็นเมนูอาหารดีกว่า
เป็นอะไรฮะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวน่องไก่
โอ
มีเส้นมีมะระมีไข่อะไรอย่างเงี้ย
้ แปลว่าเราต้องทำเส้นทำมะระทำไข่
ใช่
เป็นวุ้น
ใช่
ทั้งหมดเลย
ใช่ แล้วก็ออกมาใส่ถ้วยใส่ชามไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวน่องไก่จริงๆ
โอ้นั่นคือจุดเริ่มต้น
ครับในรูปลักษณ์ ใช่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่นะฮะ
ครับ
โอ้โห แค่ฟังชื่อเมนูแรกก็ว้าวแล้วค่ะ วุ้นก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ จากน่องไก่กลายไปเป็นก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ได้ยังไง
พอเราทำตรงนี้ออกไปเนี่ยมันดึงดูดผู้คน
โอ้
เราก็เลยเริ่มทำขนมจีนน้ำยา กระเพาะปลา น้องหมาน้องหมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อมีเป็นสัตว์ด้วย
ใช่
หมูปิ้งก็มีด้วยหมูปิ้งนี่เหมือนมากเลยนะ
ครับ ครับ
ถ้ามีกลิ่นหน่อยนี่คือใช่เลยนะฮะทีนี้ผมถามถึงชื่อร้านหน่อย
ครับ
น้ำใจวุ้นกะทิโฮมเมด ขอที่มาของชื่อหน่อยครับ
อ่าก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกเราขายน้ำสมุนไพร
อืม
คำว่าน้ำเนี่ยเราจะเอาอะไรมาดี
ครับ
ทางแฟนเขาก็ไปคุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกก็เป็นน้ำใจไปเลย
อืม
แล้วพอดีมันประจวบเหมาะกับบริษัทของผมที่ทำรับทำเสื้อผ้าเสื้อโปโลเสื้อยืดผมมีชื่อบริษัทชื่อคนดี
คนดีมีน้ำใจ
ก็คล้องจองเป็นคนดีมีน้ำใจ
อ๋อ ซึ่งเราทำธุรกิจของเราอยู่แล้ว เราชื่อคนดีอยู่แล้วด้วยโอ้โห
ใช่ครับ
คล้องจองเหมาะเหม็งมากๆว่าแต่ว่าเมื่อกี้พูดถึงแฟนว่าเป็นคนริเริ่มทำวุ้นที่เป็นรูปร่างอาหาร
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์แฟนพี่เนตรด้วยได้ไหมฮะ
ยินดีครับเดี๋ยวผมเชิญมาให้ครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับ งั้นเดี๋ยวผมกินวุ้นหมูปิ้งต่อ
ครับ ครับทาน
พลางๆ อร่อยด้วยนะ ไม่ใช่แค่เหมือนอย่างเดียวคุณผู้ชมฮะ
เมื่อครู่นี้ที่พี่เนตรเล่าเนี่ยแค่เรียกน้ำย่อยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปเจอคนต้นคิดตัวจริงอย่างพี่โบ ว่ามีที่มาที่ไปยังไง พร้อมกับไปดูเมนูยั่วน้ำลายอีกมากมาย ตามพี่ตูนไปกันเลย
สวัสดีคุณโบครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เมื่อกี้พี่เนตรเขาบอกว่าคุณแฟนเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มไอเดียที่จะทำวุ้นเป็นเมนูอาหารต่างๆ อยากรู้ที่มาที่ไปเล่าให้ฟังนิดหนึ่งฮะ
ค่ะเริ่มแรกค่ะเราไปออกที่เอ่อออกบูธนะคะที่งานแบบงานใหญ่ๆทีนี้บูธมันค่อนข้างที่จะกว้างค่ะเราก็ทำน้ำสมุนไพรไปขายมันก็มีเนื้อที่เหลือเรากะว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่มันไปคู่กันได้นะคะก็เลยนึกถึงวุ้นกะทิค่ะเพราะว่าวุ้นกะทิมันทำจากน้ำเหมือนกัน
ครับ อืม อ่าครับ
ค่ะแล้วก็ไปทำเป็นวุ้นที่เป็นถ้วยๆเป็นถ้วยตะไลอะค่ะที่มันมีไส้ฝอยทองทองหยิบทองหยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำคู่กับน้องหมาปรากฏว่าวางคู่กันนะคะคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาสนใจที่เป็นแบบในรูปแบบของแม่พิมพ์ค่ะเขาก็มีการเหมือนกับการแชร์การการถ่ายรูปแล้วก็เกิดการมุงกันนะคะ
อืม แม่พิมพ์ในตอนนั้นเราทำเป็นรูปร่างอะไรบ้าง
เริ่มแรกเลยค่ะเป็นน้องหมา
อ๋อเป็นสัตว์ก่อน
ค่ะแล้วทีนี้ ใช่แล้ววันต่อไปเราเริ่มรู้สึกว่าเราเหมือนมีแรงบันดาลใจแล้ว
อืม
มีเขาเรียกว่าอะไรมีมันมีแรงผลักดันใช่ค่ะเราก็เลยพับโปรเจกต์ที่เป็นวุ้นที่เป็นถ้วยๆทิ้งไปเลิกเลยค่ะเลิก
เริ่มเห็นแนวทางแล้ว เลิกเลย ถ้วยตะไลซื้อมาเพียบเลยไม่ทำละ
ใช่ ใช่ค่ะเก็บทิ้งเลยค่ะแล้วก็เริ่มไปหาแม่พิมพ์ที่เป็นน่องไก่ค่ะน่องไก่เราก็นึกดูว่าเอ๊ะน่องไก่ถ้าเกิดเราใส่กะทิสีขาวๆลงไปอ่ะมันก็คงจะไม่เหมือนแน่แล้วก็
อืม อืม อ๋อมันจะดูเป็นไก่ซีดๆนะ
ใช่ค่ะด้วยความที่เป็นคนที่ชอบไปตระเวนหาอะไรทานอยู่นอกบ้านนะคะก็จะนึกถึงอาหารต่างๆแล้วก็นำมาใส่สีลงแล้วก็ทำเป็นการย่างทำใส่เส้นเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไปวางทีนี้คนก็เริ่มแตกตื่นขึ้นมาอีกค่ะก็ทำให้แบบว่าต่างคนต่างแชร์ทำให้แบบว่าร้านก็
ครับ อืม อืม เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆแต่ทีนี้อยากรู้ว่าคุณโบเนี่ยมีฝีมือทางด้านงานศิลปะมาก่อนไหมเพราะว่าการจะทำวุ้นเป็นแบบดูดิคุณผู้ชมซุปเปอร์เท้าไก่เป็นหมูเป็นข้าวหมกไก่เป็นมะม่วงเป็นทุเรียนเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะถ้าไม่ได้มีพื้นฐานงานศิลปะมาเนี่ย
จริงๆแล้วตั้งแต่สมัยประถมเลยค่ะช่วงเด็กๆตอนนู้นเลยค่ะเป็นคนที่ชอบงานศิลปะชอบพวกงานวาดเขียน
ฮะ อื
ค่ะพวกวาดภาพระบายสีอะไรแค่นั้นเองค่ะ
ม โหเราเอาความรู้ความชอบตั้งแต่สมัยเด็กฟื้นคืนกลับมา
ใช่ค่ะใช่แล้วเอ่อก่อนที่จะมาเริ่มเป็นกิจการทำถึงทุกวันเนี้ยค่ะเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดา
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ไม่ได้ว่าทำแล้วต่อเนื่องมาด้วยนะคือทำแล้วหายไปเลย
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วค่อยกลับมาอีกที
ใช่ค่ะ
แล้วต้องมาฟื้นความจำนานไหมฮะ
อืมจะบอกว่าก็ไม่นานนะคะเพราะว่าได้โอกาสจากการออกบูธนะคะเราทำแล้วเราก็วางขายเลย
อืม อ๋อเข้าใจแล้วคือมันไฟบังคับมันต้องมีของเพื่อทำขาย
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องทำเพื่อขายทำเพื่อขายออกมาเรื่อยๆเมนูไหนที่ทำออกมาแล้วเนี่ยคนฮือฮาแตกตื่นที่สุด
ใช่ค่ะ อ่าเป็นพวกส้มตำถาดนะคะ
แปลว่าเราต้องเริ่มจากการไปกินเมนูนั้นๆแล้วรู้สึกเอ้ยพี่เนตรอันนี้ทำเป็นวุ้นเราได้นะเอามาดัดแปลงทำดีไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอันไหนยากสุดนะ
อ่าจะเป็นพวกกะเพราค่ะเพราะว่าตัวที่เป็นกะเพราหมูสับอะค่ะอันนั้นจะไม่มีแม่พิมพ์เลยเราจะใช้การเหมือนการปั้นน้ำให้มันเป็นตัวขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อนี่เขาเรียกว่าปั้นน้ำเป็นตัวเป็นแบบนี้นี่เอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันปั้นยังไงฮะไอ้ปั้นน้ำให้เป็นตัวขึ้นมาได้เนี่ย
มันจะต้องแบบเหมือนรอรอการที่ให้วุ้นมันเกือบเซ็ตตัวค่ะแล้วเราก็มาปั้นอีกทีหนึ่ง
อ๋อเพราะถ้ามันเซ็ตตัวเลยเนี่ยมันจะยังมันจะปั้นไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะแล้วมันจะถ้าเกิดเซ็ตตัวแห้งมากไปก็ทำไม่ได้
อื
มันต้องอยู่ในระยะเวลาที่พอดีกัน
ม โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องศาสตร์และศิลป์รวมกันแล้วนะฮะแล้วทำเป็นกะเพราหมูสับซึ่งเป็นของคาวได้แบบเหมือนหมดจดมากๆมีอะไรที่คุณโบคุณเนตรอยากจะทำแล้วตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่สำเร็จไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ยัง <laughs> ค่ะเพราะว่าส่วนมากเมนูที่คลอดมาทุกวันเนี่ยค่ะจะเป็นที่ลูกค้านะคะเป็นคน
ยังนะฮะ อืม
request มาทั้งนั้นเลยทำให้เราต้องมีลายแตกต่างออกไปเรื่อย
อืม อ๋อแปลว่านี่ไม่ใช่แค่ทำอย่างที่เราอยากทำแล้วมีออเดอร์
ๆใช่ค่ะ
เป็นตามสั่งเข้ามาด้วยนะฮะ
ค่ะ
ฟังกันมาขนาดนี้ บวกกับเห็นเมนูที่ตั้งอยู่ตรงหน้าพี่ตูนมาสักพัก ชักอยากรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าวันนี้พี่โบเตรียมอะไรมาให้ดูบ้างคำเตือน ระวังท้องร้องนะคะคุณผู้ชม
เอาละดูทีละเมนูนะครับนี้ซุปเปอร์นะฮะอยากรู้ว่าไอ้ที่เป็นอันเนี้ยก็คือวุ้นเลยใช่ไหมที่เป็นน้ำพะโล้เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
พริกนี่ก็วุ้นเหมือนกัน
ค่ะทุกอย่างในในนี้คือวุ้นกะทิแล้วก็วุ้นใสค่ะ
นี่คือวุ้นกะทิวุ้นใสแล้วก็ใส่สีผสมอาหาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว texture ที่มันเป็นหนังหนังไก่อย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
อ่ามันจะเป็นอ่าแม่พิมพ์อยู่แล้วค่ะพวกนี้
อ๋อ
ค่ะเราอ่ามันยากที่ขั้นตอนการใส่สีแค่นั้นเอง
อ๋อให้มันเหมือนแบบหนังไก่จริงๆนะฮะอันนี้เมื่อกี้โดนพี่เนตรหลอกไปแล้วเหมือนมากเลยให้ดูคุณผู้ชมฮะ ให้ดูว่าเป็นอันเดียวกันรอยแทะผมยังอยู่เลย <laughs> เหมือนจริงอันนี้เหมือนข้าวเหนียวหมูปิ้งจริงมากๆนะครับอันนี้เป็นซีฟู้ดดูรอยไหม้ของปลาหมึกครับอันนี้เราทำยังไงให้มันดูเป็นแบบ texture รอยปลาหมึกย่าง
ค่ะเราจะต้องรอหลังจากที่ แม่พิมพ์เซ็ตตัวแล้วแกะออกมาเป็นตัวแล้วเราค่อยมาแต้มสีทีหลังค่ะ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าบางชิ้นงานก็จะต้องใส่สีลงไปเลยบางชิ้นงานก็ต้องเอามาแต้มข้างนอกอีกทีหนึ่ง
แล้วคุณโบรู้ได้ไงว่าชิ้นงานไหนต้องทำแบบไหนอ่ะ
เราก็ต้องนึกถึงความเป็นจริงอย่างปลาหมึกย่างอะค่ะมันจะต้องมีรอยไหม้สำหรับการย่างถ้าเราใส่สีไปเลยมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน
อ๋อ อืม อ๋อเข้าใจแล้วไม่สมจริงนะฮะอืมตั้งแต่ทำมานี่มีอันไหนที่รู้สึกว่ายากที่สุดบ้างไหมนอกจากกะเพรา
ค่ะ
ที่ว่าไปเมื่อกี้เพราะว่าต้องปั้นใหม่แล้ว
อืม ยากสุดเหรอคะ ไม่มี
ไม่มีนะฮะทำได้หมดทุกเมนูนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นแม่พิมพ์ยิ่งสบายเลยเพราะมีแม่พิมพ์อยู่แล้วแล้วนอกจากกะเพรามีอะไรที่ต้องปั้นเองอีกไหมครับ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อแบบนี้เหรอ
ข้าวเหนียวค่ะ
โอ้นี่คือเราต้องปั้นใหม่หมดเลยเหรอผมขออนุญาต
ค่ะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรคะทำวุ้นแบบใกล้ๆเซ็ตตัวค่ะแล้วก็สับๆลง
อืมแต่เหนือสิ่งอื่นใด มันเป็นวุ้นเพราะฉะนั้นทุกชิ้นที่ทำออกมามันต้องกินได้จริงๆแล้วเรื่องรสชาติล่ะครับสูตรของรสชาติเราเอามาจากไหนฮะ
ใช่ค่ะ รสชาติค่ะเอ่อไปเจอเพื่อนอยู่ในกลุ่มเฟซด้วยกันนะคะแล้วก็ไปศึกษาการทำวุ้นมาแล้วเราก็มาดัดแปลงนิดหน่อยค่ะ
อืมให้เข้ากับรสที่เราต้องการที่สุด
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นคนไม่ทานหวานมาก
นะครับ โอ้ซึ่งดีเลยส่วนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ healthy ราคาเนี่ย จำหน่ายในราคายังไงบ้างคิดยังไงแต่ละเมนู
อืม ขั้นต่ำก็จะอยู่ชิ้นละสิบบาทจะเป็นผลไม้ขนาดห้าเซนค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นเมนู
อ๋อเล็กเหมือนลูกชุบเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะถ้าเกิดเป็นเมนูอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นถ้วยของอาหารธรรมดาก็ถ้วยละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เนี่ยเหรอ
ค่ะ
วันนี้ราคาเท่าซูเปอร์ของจริง
ใช่
ถูกมากนะหนึ่งร้อยบาทแล้วคิดดูฮะกว่าจะปั้นกว่าจะทาสีแต่งเติมได้ขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ ข้าวหมกไก่อะไรก็ร้อยหนึ่งค่ะ
วันนี้หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับกินนี่อิ่มกว่าเมนูของจริงอีกนะฮะเพราะนี่เป็นวุ้นมะพร้าวกะทินะครับอยากรู้ขั้นตอนการทำแล้วเพราะเห็นอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะนึกไม่ออกวันนี้สาธิตให้เราดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับ
เชิญค่ะ
น่ากินทุกจานเลย อดใจไม่ไหวแล้วค่ะ พี่โบเล่าได้เคลียร์ชัดทุกคำถามเป็นตัวจริงสุดๆเลยค่ะ และตอนนี้พี่ตูนกับพี่โบกำลังจะพูดคุยเรื่องขั้นตอนการทำ ได้ข่าวว่าพี่ตูนจะลองทำด้วย รุ่งไม่รุ่งต้องไปลุ้นกันค่ะ
เอาละครับได้เวลามาสาธิตกันวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างคุณโบครับ
เราจะแกะแม่พิมพ์นะคะในเมนูต่างๆค่ะเราจะทำใส่ถ้วยคัพประมาณนี้ค่ะสองสองออน
อืม อื ม ครับ
ค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะแม่พิมพ์กันเลย
ครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นปีกไก่ค่ะพอมองออกไหมเอ่ย
โอ้ดูอย่างนี้บางทีก็ดูไม่ออกนะว่ามันคืออะไรนี่ปีกไก่
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยวิธีแกะนะคะให้เราค่ะใช้สองนิ้วค่ะนิ้วชี้กับนิ้วกลางค่ะนี่แล้วก็คว่ำลง
ครับ โอ้แค่นั้นเลยเหรอฮะ
ใช่
อันนี้ก็คือดันได้เลยเหรอครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็คว่ำลงแค่โอ้เหมือนเลย
ปีกไก่แต่นี่ยังไม่เสร็จนะคะเราต้องทำการย่างด้วย
ปีกไก่มาแล้ว อืม โอ
วิธีค่ะเราจะใช้สีนะคะ
้ ครับอันนี้วางได้เนาะ
ได้เลย
ครับ
ค่ะ แต้มลงนิดนึงนะคะ
อืม
แล้วเราก็จะใช้วุ้นค่ะที่เป็นวุ้นใส
ครับ
ไม่ใส่กะทิค่ะ
ทำไมขั้นตอนนี้ยังต้องเป็นวุ้นใสไม่ใส่กะทิฮะ
มันจะเป็นเหมือนการเคลือบค่ะ ค่ะ วิธีย่างนะคะให้เราแตะวุ้นนิดนึงแล้วก็แตะสีค่ะเราอยากให้มันไหม้ตรงไหนค่ะเราก็แต้มๆเอาได้เลยอ่าลองเล่นดูได้เลยค่ะ
อ๋ออ่าขออนุญาตนะฮะ อันนี้คือสี สีนี่ก็จะนี่เป็นสีน้ำตาลแก่นะฮะ สีผสมอาหารนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แตะอย่างนี้เลยแตะลงไปอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เติมรอยไหม้ ว่าอยากให้ไก่เนี่ยเกรียมแค่ไหนแค่นี้เลย
ใช่ค่ะ
แปลว่าแต่ละชิ้นมันก็จะมีความแบบ custom made ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
รอยไหม้คนละที่กันนะฮะ วางลงไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เราจะวางปีกล่างนะคะด้วยปีกเล็ก
อ๋อ
แล้วก็วางปีกใหญ่ทับเลยค่ะ
อ๋อวางงี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วางปีกไก่ปีกใหญ่นะฮะ
ค่ะ
นี่ปึ๊บ วางทับลงไปอย่างนี้มันก็จะเลยเลยออกมาอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ เราต้องหมุนประมาณนี้ค่ะ ให้มันดูเคลือบเพื่อเป็นการยึดติดนะคะสำหรับปีกกับถ้วยอีกรอบหนึ่ง
ยังไงเอ่ย
โดยการใช้วุ้นนะคะ ถ้วยเดิมใส่สีน้ำตาลเพิ่มค่ะ เพื่อที่จะทำเอ่อคล้ายๆเหมือนน้ำพะโล้อะค่ะ
อืม
ถ้าว่าพื้นสีใสๆอ่ะมันก็จะยังไม่เนียนพอ ค่ะ แล้วก็จะทำเป็นเหมือนน้ำราดไปอีกทีนึงนะคะ บีบลงตรงปีกไก่ค่ะ แล้วก็ตรงพื้น
อ๋อเหมือนเป็นสลิงบีบไปเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ให้ติดกัน
อ๋อไอ้ช่วงเหมือนแบบปีกบนกับปีกล่างเนี่ยเหรอ
รอยต่อ ใช่ค่ะ แล้วเราจะเทตรงพื้นฐานที่เป็นสีขาวด้วยค่ะ มันจะได้คล้ายๆกับน้ำพะโล้
เทไปเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ บีบ บีบให้เต็มเลยค่ะ
อ๋ออย่างนี้เลย
ใช่
เคลือบก็เหมือนเราแบบ เอาทากาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ตูนของเราท่าทางจะเป็นสายหวานค่ะคุณผู้ชม ดูสิคะตั้งอกตั้งใจทำขนมหวานมาก อดแซวไม่ได้เลย แต่ดูแล้วเห็นแววความเนียนน่ากินอยู่นะ
อ่ะประมาณนี้
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะ
เรียบร้อย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเมนูสำหรับหนึ่งถ้วยเล็กค่ะ
ปกติเราก็เสิร์ฟมีคนสั่งเสิร์ฟเป็นถ้วยๆแบบนี้ด้วยไม่ต้องเป็น
เรา
ชามใหญ่เสมอไป
อ๋อ อันนี้จะสำหรับที่ผู้ปกครองซื้อไปเลี้ยงเด็กๆที่โรงเรียนตามเลี้ยงโรงทานจัดเบรก
อื ม
จัดสัมมนาอะไรแบบนี้ค่ะ จะเป็นถ้วยขนาดแบบว่ากินง่ายๆถ้วยเดียว
อืม อ๋อดีเลยทำให้ผมก็เหมือนเลี้ยงลงทานแล้วนะครับ
ค่ะ
น่ารักมากเลยนี่ได้วุ้นปีกไก่มาแล้วปีกไก่บนปีกไก่ล่างหนึ่งถ้วยมีรูปร่างอื่นอะไรอีกไหมที่แบบพอจะทำง่ายๆวันนี้
งั้นเป็นนี่ละกันค่ะ อันนี้จะเป็นกุ้งค่ะ
กุ้งนะฮะ
ค่ะกุ้งผัดสตอ
โอ้โหมีผัดสตอด้วย
ก็จะเป็นค่ะอย่างนี้ค่ะอย่างแม่พิมพ์ถ้ามันเลยออกมานะคะ
กุ้งธรรมดาก็ไม่ได้นะ
เราก็จะทำการปาดให้มันสนิทกัน
อ๋อโอเค
เพื่อที่เราจะได้แกะง่ายค่ะแกะเหมือนเดิมเลยค่ะ
ครับ เหมือนเดิมนะฮะ ก็คือนี่ดันปึ้งคว่ำลงมาอย่างนี้ ง่ายแล้วนี่ไง โหสีเขาเขาก็อยู่ทำไมถึงมีสีอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วล่ะ
ค่ะอย่างกุ้งอะค่ะ เราจะต้องทำเป็น step เลย เราจะต้องทำหางก่อนนะคะ แล้วก็ทำลายกุ้งค่ะ อันนี้เป็นสตอค่ะ
มันเหมือนมากเลยอ่ะดูนี่เหมือนเม็ดสตอเลยต่างกันแค่ไม่มีกลิ่นเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็การจัดวางก็จะคล้ายๆกันค่ะ ก็จะวางกุ้งหนึ่งตัวนะคะ สตอสักสามเม็ด
มือเบาๆสามเม็ดเหรอ
ค่ะ
อ่ะเป็นหนึ่งตัวแล้วกันนะให้กุ้งน้อยร้านนี้ต้นทุนสูงนะฮะร้านผมเนี่ยให้กุ้งน้อยให้สตอเยอะ
แล้วก็ซอส <laughs> ค่ะ
แล้วก็ประมาณนี้สมมติให้สตอสี่เม็ด
ค่ะน้ำก็จะเป็น ค่ะ
อืม
น้ำก็จะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะเราจะเพิ่มสีเหลืองกับสีส้มเพื่อที่จะทำเหมือนน้ำพริกแกงอะค่ะราดอีกทีหนึ่ง
โอ้ เพราะนี่ไม่ใช่พะโล้แล้วถูกไหมอันนี้จะเป็น
ค่ะอันนี้จะเป็นผัดสตอแล้ว
ครับ
นะคะอันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะแล้วก็ใส่ไปเลย
อืม โอ้เขาเขียนไว้เลยเนาะสีเหลืองแบบเหลืองมะนาวเฉดไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสีส้มค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำราดละค่ะผัดสตออ่าราดไปที่ตัวกุ้งได้เลยค่ะ
อืม ครับอันนี้ไม่ต้องให้เชื่อมติดกันแล้วแบบเมื่อกี้
ค่ะอันนี้จะราดเหมือนเป็นน้ำผัดแหละค่ะ
โอ้นี่ฮะ แบบจุยซี่ฉ่ำๆได้เลยปั๊บโอเค
ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะกุ้งผัดสตอถ้วยเล็ก
โอ้น่ารักมากออกมาแบบน่ารักน่ากินแล้วก็ย้ำอีกทีว่ากินได้จริงๆ
ค่ะ
ทุกเมนูด้วยนะครับในอนาคตจะมีวุ้นรสชาติอื่นนอกจากมะพร้าวกะทิไหม
มีค่ะตอนนี้กำลังเอ่ออยู่ขั้นตอนการทำสูตรอยู่
โอ้จะเป็นวุ้นรสชาติอะไรพอบอกได้ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อก็จะเป็นพวกสังขยาตอนนี้ออกมาแล้วค่ะสังขยาเดี๋ยวจะทำเป็นพวกเผือกพวกหม้อแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอนาคต
เหรอ โอ้ยน่าสนใจมากหลากหลายขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับส่วนตอนนี้ต้องขอบคุณคุณโบนะครับที่เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เราได้ทำกันเพียบเลยแม่พิมพ์หลากหลายชนิดแล้วก็ทำออกมาเหมือนจริงมากๆขอบคุณคุณโบครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เนตรเรื่องธุรกิจวุ้นกันครับ
พี่โบได้ลูกมือแล้วเก่งมากเลยค่ะพี่ตูน ดูอินมากๆด้วย แต่แต่แต่อย่าเพิ่งเลิกเป็นพิธีกรนะ เดี๋ยวไปคุยกับคุณเนตรเรื่องการทำธุรกิจกันต่อก่อนค่ะ
ได้เห็นหน้าตาได้ชิมรสชาติได้รู้กระบวนการทำแล้วอยากรู้ถึงกลุ่มลูกค้าบ้างครับพี่เนตรครับ
กลุ่มลูกค้ามีหลากหลายฮะหลากหลายเลยจะเป็น พวกคุณแม่พวกงานอีเวนต์พวกคุณครูพวก เสิร์ฟสั่งไปเขาเรียกเซอร์ไพรส์วันเกิด
โหหลากหลายจริงๆด้วย
พวกเพื่อนๆหลากหลายมากฮะ
แล้วณตอนนี้เนี่ยกลุ่มไหนที่เยอะที่สุดในบรรดาทุกกลุ่มที่ว่ามา
ถ้ามองกันจริงๆผมมองว่าการเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดมากกว่าเพราะเขาจะสั่งพวกส้มตำถาดพวกหมูกระทะถาดไปเซอร์ไพรส์เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เคยมีไหมที่แบบลูกค้ากินไปเหมือนตอนผมกินตอนแรกแล้วไม่รู้ว่าเป็นวุ้นแล้วเพิ่งรู้ตอนงับเข้าไปแล้วเงี้ย
มีฮะคนที่ซื้อไปอะทราบแต่คนที่กินอะไม่ทราบ
อ่า
มันมีเคสหนึ่งคือเขาซื้อไปฝากกับรปภ
ครับ
รปภเนี่ยกลับบ้าน
อืม
เอาไปเวฟ
ฮะ
เอาไปเข้าไมโครเวฟ คิดว่าเป็นของ freeze ครับมันก็ละลายหมดอันนี้คือเคสที่เขาไม่รู้จริง
เซอร์ไพรส์คือรปภก็อดกินด้วย
ครับ
เวฟก็พังต้องมาล้างเวฟด้วยโอ้โหเซอร์ไพรส์ของจริงเลยโคตรแสดงว่ามันเหมือนมาก
ครับ ก็ก็มีแต่คน feedback กลับมาว่ามันเหมือน
อื
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราก็เราก็พยายามจะทำให้เหมือนของจริงมากที่สุดใช่
ม ยิ่งยิ่งขึ้นไป โอ้โหมีเป้าหมายอะไรต่อไปในอนาคตไหมฮะสำหรับวุ้นน้ำใจของพี่เนตรและคุณโบ
เป้าหมายตอนนี้เราก็จะพัฒนาวุ้นไปเรื่อยๆอาจจะแตกแขนงไปตอนนี้เราเริ่มแตกแขนงเป็นวุ้นหน้าสังขยา
อืม
อาจจะแตกแขนงไปเป็นวุ้นข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้
อะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วก็ตอนนี้เราเริ่มเปิดสอน
โค้ช ครับ อืม
เราเริ่มเปิดสอนได้ตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้ว
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ใช่ครับ
สอนอะไรยังไงบ้างครับพี่
สอนการทำวุ้นนี่แหละครับเป็นหน้าหน้าใช่
แบบนี้เลยเหมือนที่คุณโบสอนผมเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับแล้วก็เป็นคลาสเป็นคลาสครับคลาสเป็นคลาสเมนูอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ครับคล้ายก็คือที่เป็นถ้วยแบบเมื่อสักครู่เมนูอาหารก็คือเป็นจานจานชามแบบนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วก็เป็นเมนูถาดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่ไม่กลัวแบบคนเรียนแล้วเขาไปทำเป็นคู่แข่งขายเหมือนกับเราอ่ะ
อ่าเราไม่กลัวครับเรายินดีเพราะเราเราต้องการที่จะสร้างอาชีพให้กับคนต่อๆไป
อ๋อเหรอ อืมสุดยอด
เพราะว่าอย่างตลาดเนี่ยอ่าอย่างตลาดต่างจังหวัดเนี่ยเขาซื้อเรากินยาก
ครับ อืม
แล้วคนมาเรียนเนี่ยที่ที่เราเปิดเรียนมาเนี่ย feedback จากคนต่างจังหวัดเขาเข้ามาเรียน
อืม
พิจิตร ภูเก็ตชัยนาท อุบลเขาเข้ามาเขาไปเปิดตลาดของเขา คนอุบลคนพิจิตรคนชัยนาทก็จะได้กินวุ้นรสชาติของเรา
ได้สร้างอาชีพด้วย
ใช่สร้างอาชีพให้เขาด้วย
ได้เผยแพร่ของต้นตำรับของเราให้ขยายไปทั่วประเทศด้วยครับมีอุปสรรคปัญหาอะไรระหว่างทางบ้างไหมฮะกว่าจะมีวันนี้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ อุปสรรคช่วงแรกๆจะบอกเลยว่าเป็นเป็นการขนส่ง ต้องบอกก่อนว่าวุ้นเนี่ยมันไม่ใช่เค้กหรือมันไม่ใช่แป้งมันเป็นน้ำ
อืม
การขนส่งโดยรถมอเตอร์ไซค์ มันจะพังแล้วมันเสียหาย แต่การขนส่งโดยรถยนต์อย่างที่บอกนะฮะระยะทางไกลค่าใช้จ่ายก็สูง
แล้วเราแก้ปัญหายังไงครับ
ตรงเนี้ยเราแก้ปัญหาไม่ได้เราต้องเราต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบลูกค้าบางคนเนี่ยค่าขนส่งเขาก็แอบสอบเขาก็ยอมรับได้ใช่
ยอมรับได้ยอมรับไม่ได้เพราะบางทีเนี่ยค่าขนส่งอาจจะแพงกว่าค่าวุ้นอีก
ใช่ ใช่ครับเหมือนกับเราเคยสั่งอาหาร
อืม
ค่าขนส่งแพงกว่าค่าอาหารใช่แต่ถ้าเราอยากกินแล้วของเขาอร่อยเราก็ต้องยินดี
เดลิเวอรี่ทั้งหลาย ต้องยอมจ่ายนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนยอมจ่ายแน่นอนเพราะบางทีเราจะเคยได้ยินคำว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมอันนี้สวยรูปกลิ่นหอมรสชาติอร่อยด้วย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ครับ
ขึ้นชื่อว่าวุ้นน้ำใจแล้ว พี่เนตรกับพี่โบของเราก็มีน้ำใจสมชื่อ ยินดีเผยแพร่สูตรแสนอร่อยนี้ด้วยค่ะ ต้อง confirm กันอีกครั้งว่าวุ้นที่นี่หน้าตาเหมือนอาหารเป๊ะ ทั้งสีทั้งรูปทรง หาได้ยากมากเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นของแปลกที่ดีงามจริงๆ
วันนี้ขอบคุณพี่เนตรมากๆสำหรับแรงบันดาลใจดีๆวุ้นอร่อยอร่อยแล้วก็โอ้สิ่งที่ทำให้เราได้ว้าวได้ตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายรายการตอนนี้นะฮะขอบคุณมากเลยครับฝากขอบคุณคุณโบอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะครับและคุณผู้ชมครับถ้าอยากชมรายการของเราย้อนหลังครับคลิกชมได้เลยที่
ครับ ครับ ขอบคุณครับพี่ตูนครับ ครับยินดีครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี กับฟังรู้ดูว้าววันนี้ตูนและคุณเนตรลาไปพร้อมกันแล้วขอบคุณทุกการรับชมและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ